เกิดเป็นคนไทย ต้องหมั่นทำบุญสุนทาน
เณรน้อยนะฮะ
ขนบธรรมเนียม ปู่ย่าตายายรักษา
นำโดยเจ้าอาวาส วัดศรีอุดมนะฮะ
ไว้ให้ลูกหลา
มาถึงตลาดเช้า
น มาจนถึงวันนี
แห่งนี้นะฮะบริเวณหมู่ 10นะครับ
้ เช้ามาทำบุญใส่บาตร กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร หนึ่งอาทิตย์ มีหนึ่งวันพระ ดีใจ ที่ได้เกิดเป็นคนไทย บนพื้นแผ่นดิน ราชวงศ์ จักรี
เช้าวันนี้ใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้มีเณรน้อยนะฮะ มาเรียนอยู่ที่วัดนะครับ พร้อมเจ้าอาวาส เป็นผู้นำนะครับวันนี้ เณรน้อยทั้งหมดอยู่ที่3รูปนะครับ
เดินหน้า ตะกร้าถอยหลังหน่อยดิ
เจ้าอาวาสเป็นผู้นำนะฮะแล้วก็ตามไปด้วย พระผู้ติดตามที่มาจากกาฬสินธุ์นะครับ ในอีกท่านหนึ่งรูปที่3ก็จะเป็น หลวงพ่อถือนะฮะ ประจำอยู่ที่วัดศรีอุดมนะฮะ
ไม่ที่ทำไมในวันนี้
เขามาหน่อยคนพร
บอกว่ามาหลาย
เอามาฮอดที่แล้วเนาะเจ้าก็ได้บ้านอยู่ไกล
ท่านผู้ใดเอิ้นบอกเจ้าที่เจ้ามาก่อน ไปอยู่ไม่ใช่ ลืม
อีก ตอนที่ไปลงสีเว้าแวะๆคือบ่เอิ้นบอก
ป้าไปเปิดประตูให้เพิ่น
นั่นแหล้วคือบ่เอิ้นบอก
ถือว่าเอิ้นบ่ทัน
สาธุ เช้านี้ความพิเศษนะฮะ ของการใส่บาตรนะครับ จะมี เณรนะฮะ เณรครับขออนุญาตสอบถามเณรหน่อยฮะ เณรมาจากวัดไหนครับ
มาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมแม่ตะวันครับ
อ๋อที่ไหนนะฮะ
ที่ชัยภูมิครับ
อ๋อที่ชัยภูมินะครับมาได้กี่วันแล้วครับเณร
มาได้วันเดียวครับ
วันเดียวแหละฮะจะมาอยู่กี่วันครับ
มาครึ่งเดือน
อ๋อมาสักครึ่งเดือนฮะ ผมเห็นข้าว ที่เขาหุงใหม่นะ ร้อนนะฮะ ควันฉุยขึ้นมาเลยนะครับ ตื่นตีสี่ตีห้ากัน แน่นอนนะครับ เห็นไหมฮะควันฉุย เป็นภาพที่ งดงามเหลือเกินนะฮะ ทั้งข้าวเหนียว ทั้งข้าวเจ้า เห็นไหมฮะควันฉุยแล้ว โอ้โห ประทับใจเหลือเกิน มีข้าวเหนียว หมูปิ้งด้วย <laughs> รับศีลพรนะครับ เณรน้อยนะฮะ นำโดยเจ้าอาวาส วัดศรีอุดมนะฮะ มาถึงตลาดเช้า แห่งนี้นะฮะบริเวณหมู่10นะครับ
แล้วหลวงพ่อไปเส้นไหนนะครับ แล้วไปเส้นนี้ป่ะเนี่ย ผมไปทางนี้
บริเวณตลาดกลางบ้าน
แม่ตรงนี้ก็ขาย30 บาท
สาธุ กองทัพเณรน้อยนะฮะ นำโดย เจ้าอาวาสนะฮะ มาอยู่ที่อีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับแล้วก็อีกเรื่องต่อมานะครับก็ขออนุญาตนะครับต้องพัก เรื่องประชาสัมพันธ์ไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนของเขา ก็ได้มาติดต่อสอบถามแล้วก็มา แจ้งความประสงค์ต่างๆไว้นะครับ ครับสำหรับเรื่องที่สามก็คือเรื่องถวายผ้า
รัดสายด้วยนะ
เจ้าของ
รัดสายด้วยนะ
สมมติเราก็
เพิ่นบ่กล้าไปหมู่เก้าเลย เพิ่นไปหมู่เก้าเลย เอาเป็นลืมเนี่ยท่านบ่กล้าไปหมู่เก้า
รับศีลรับพรนะครับ
นะครับ ก็ได้ ทุเลาเบาบางลงไปแน่นะครับ เพิ่นจึงได้จัดงานขึ้นนะครับทางจังหวัด ร่วมกับหอการค้าชัยภูมิแล้วก็เหล่ากาชาดนะครับเพิ่นได้จัดงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล ของเขาขึ้นในมื้อวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 มกราคม ปีพ.ศ. 2566 นะครับ
สาธุ
แล้วในการจัดงานครั้งนี้นะครับทางจังหวัดเพิ่นก็ได้เปิดให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนของเรามีส่วนร่วมนะครับ
ผมขออนุญาตนะฮะหยุด การถ่ายภาพไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ